สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่น้อยจะพาทุกคนมาชมตลาดสดที่ปาโตนาโตนะคะ วันนี้อากาศนะคะเฉอะแฉะฝนตกนะคะ พี่น้อยก็กางร่มนะคะ แล้วก็ ไม่ลืมที่จะเก็บบรรยากาศนะคะมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็วันนี้ก็พาทุกคนเดินดู โบสถ์ของประเทศชิลีก่อนนะคะ ที่นี่จะมีโบสถ์เยอะมากนะคะ ตลาดที่พี่น้อยจะพาทุกคนไปดูชื่อว่าตลาดปาโตนาโตนะคะที่ ขาย ผักผลไม้ส่งราคาถูกมากนะคะ นี่พี่น้อยก็เดินกำลังเดินไปตลาดนะคะ ก็ผ่านโบสถ์ตรงนี้นะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะคะท้องฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ฝนตกด้วยนะคะโปรยปลายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงทางแยกไฟแดงนะคะที่ รถแยกไปแต่ละสายต่างๆนะคะ ตามจังหวัด ที่ ใครจะเดินทางไปไหนนะคะ ตรงนี้เป็น ศูนย์ใจกลางเมืองเหมือนกันนะคะ เป็นทางแยกใหญ่นะคะพี่น้อยก็เดินเข้ามาตลาดนะคะ วันนี้ก็จะมาซื้อใบสาระแหน่นะคะ นี่เลยใบสาระแหน่ถุงนี้นะคะ 1,000 เปโซ ถ้าเทียบกับตังไทยเราก็ประมาณ40-50 บาทนะคะ ใบสาระแหน่นะคะ แล้วก็นี่เลยผักสลัดก็เหมือนกันนะ ผักสลัดสวยๆ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ผักผลไม้จะสดๆสวยมากเลยนะคะ เขาก็จะแพ็คใส่ถุงแบบนี้นะทุกคนเขาก็จะแพ็คใส่ถุงละ 500 เปโซ ถุงละ1,000 เปโซนะคะ ราคาเขาก็จะเขียนบอกอย่างชัดเจนนะคะ แล้วโซนต่อไปพี่น้อยก็จะพาทุกคนดู อันนี้คือลูกพลับนะคะ แต่เป็นทรงรีๆนะคะ แบบนี้มัน ถ้ามันยังแข็งอยู่มันจะฝาด ถ้ามันสุกแล้วมันจะหวานนะคะ พี่น้อยก็จะเดินมาดูตรงผักผลไม้ส่งนะคะ ตรงนี้ก็คือ ราคาจะถูกกว่าที่อื่นนะคะ เพราะว่าเขาเอามาจากสวนเองนะคะ ขายเป็นเข่งๆแบบนี้เลยนะคะ แต่เขาก็ขายราคาส่งถูกกว่าร้านค้าทั่วไปนะคะ ก็จะมาเป็น เข่งใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ วันนี้พี่น้อยก็จะซื้อลูกพลับนะคะ นี่ มี ทุกอย่างเลยผลไม้ของเขานะคะ พี่น้อยก็เลือกได้ลูกพลับเสร็จเรียบร้อยนะ พี่นางถือนะคะ ไปกับพี่สาวสองคนนะคะเลือกเสร็จก็จะเอาไปให้เขาชั่งดูนะคะ นี่ แล้วก็มีกีวีนะคะ ที่นี่กีวีสดสวยมากเลยนะคะ กีวีพันธุ์นี้ข้างในจะเป็นสีเขียว มันจะเปรี้ยวนะคะ แอปเปิลนะคะ ตรงถัดไปก็เป็นส้มนะคะ ขายเป็นกองกองถูกมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เอาลูกพลับของเรามาชั่งก่อนนะคะ และพี่น้อยก็จะเลือกแอปเปิลนะคะ แอปเปิลที่นี่ถูกมากทุกคนเขาขายเป็นกิโลเหมือนกันนะคะ กิโลละพันได้เยอะแยะเลยนะคะ กำลังเลือกเราสามารถเลือกได้เองนะคะ จะเอากี่ลูกดีจะเอาสวยขนาดไหนนะคะ เลือกเสร็จก็มาชั่งกิโลเพื่อจ่ายเงินนะคะ ก็เก็บบรรยากาศนะคะมาให้ทุกคนได้ดู ใครชอบให้พี่น้อยทำคลิปวิดีโอแบบไหนนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะบอกพี่น้อยด้วยนะคะว่าอยากดูส่วนไหนของประเทศชิลีนะคะ พี่น้อยมีเวลาพี่น้อยจะไปถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในร้านผลไม้อยู่เห็นไหมสับปะรดเขาก็เรียงสวยงามมากเลยนะทุกคน แล้วก็พี่น้อยก็จะออกมาข้างนอกนะคะ ถ่ายบริเวณนอกให้ทุกคนได้ดูนะคะ เขาก็จะขายของเป็นแถวนะคะอันนี้ก็จะเห็ดแชมปิญองนะคะ เขาก็จะมีแบบหลายแบบนะคะ ให้เลือกซื้อนะคะ มีแบบสวยแบบงามนะคะพี่น้อยก็ทำคลิปมาให้ทุกคนดูประมาณนี้นะ ใครอยากพี่น้อยทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้นะคะ พี่น้อยจากประเทศชิลีค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ